เรื่องต่อมาเดือดครับ หลาย ๆ คนบอกว่าเป็นชาวบ้านในพื้นที่ศาลหลักเมืองพระประแดงครับ เมื่อคนในพื้นที่เดียวกัน เทศบาลกับอำเภอ เกิดเหตุปะทะกันครับ เหตุง่าย ๆ คุณผู้ชมครับ ก็คือว่าเทศบาลเนี่ยเขาดูแลศาลหลักเมืองแห่งนี้มาก่อน ปรากฏว่าจะทำการรีโนเวทก็คือซ่อมแซมนี่แหละ ก็เลยมีการกั้นกำแพง ชาวบ้านร้องบอกว่ากั้นแบบนี้ไม่ถูกต้องนะ แจ้งอำเภอมาช่วยเคลียร์ซะหน่อยสุดท้ายกลายเป็นว่าเทศบาลกับอำเภอจะไฟกันครับ
เฮ้ย
มาดิ
ไอ้ดอนมึงอย่ายุ่งกับกูไอ้ดอน อยู่เฉยๆกูไม่ได้ทำอะไรกับมึงนะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
เฮ้ยมึงกระชากกูก่อนนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉย
มึงกระชากกูก่อนนะ
อยู่เฉยอยู่เฉย
ไม่มึงกระชากกูก่อนนะ
มีอะไรเปล่าเดี๋ยวใจเย็นดิ
โชคปล่อยโชค
อยู่ที่มีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีโชคปล่อย
นายอำเภออยู่นี่นายอำเภออยู่นี่
ไอ้โชคมึงปล่อยกู
ใจเย็นใจเย็นดิใจเย็น
ปล่อย
ใจเย็นนี่ตำรวจนะตำรวจใจเย็นใจเย็น
เออมึงปล่อย กูรู้มึงปล่อย
ในนี้ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีมึงปล่อย
ขอนายอำเภอดูได้ไหม
มึงปล่อยไหมดูได้มึงปล่อยมึงปล่อยเดี๋ยวกูปล่อยให้นายดูเวนายอำเภอดูเองมึงปล่อยมึงปล่อย
ขอ โอเคโอเค
โทรศัพท์ครับนายไม่มีอะไรครับ
ถ้าท่านอยากรู้ว่าที่เป็นของใครเอาหนังสือให้ดูเอาหนังสือให้ดูหนังสือเรามาไหม
พี่ครับถืออยู่อย่างนี้พี่เข้าใจอยู่พี่เข้าใจครับ
ถ่าย ให้ดู ถ่ายหนังสือให้ดูแล้วอย่ามาพูดว่าศาลนี้เป็นของท่านก็ผมบอกแล้วผมใช้อำนาจตามกฎหมายแล้วคุณจะมาไม่ได้เพราะว่าที่เป็นที่อำเภอ
นายเรื่องมันอยู่ในชั้นตอนของศาลนายใจเย็น
ไม่มีไม่ใช่อยู่ในชั้นศาล
ไม่มีไม่มีในศาลไม่มี
ไม่มีพี่
ไม่มี
ทำไปทำเทศบาลดูแลมาตั้งนานแล้วผมทำงาน
ถ้าทำแล้วเขาไปจับกุมนะตอนนี้เขาลงบันทึกไว้เฉยนะถ้าทำปุ๊บนายอำเภอก็สั่งจับกุมนะบุกรุกนะ
บุกรุกอะไรพี่
ก็ไม่รู้อ่ะ
เอาหนังสือให้ดู
เอาง่ายๆไม่เป็นไร
แล้วศาลนี่เทศบาลดูแลมาตั้งนานแล้วมา
ไม่คุณดู
ไม่เป็นไร
จับกุมเรื่องอะไร
หนังสือแล้วกัน
เราก็สู้ในแง่กฎหมายไปไม
คุณดูหนังสือ
อย่ารับใช้นะนายอำเภอพี่โชคเชื่อผมเถอะ
่ ผม เป็นข้าราชการนี่
เข้าใจพี่โชคเข้าใจ
นายอำเภอนี่ข้าราชการสูงสุดแล้วนะเราใจเย็นๆ
ดอน
นี่ขนาดนายอำเภอยืนดูอยู่นะพี่โจ คือเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องค่อยไล่เรียงกันไปนะครับ คือที่ศาลหลักเมืองของพระประแดงแห่งนี้ถึงจริง ๆ แล้วถือเป็นจุดที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนพระประแดงจริง ๆ นะครับ เหตุวิวาทที่เกิดขึ้นเนี่ยหัวหน้าคนงานซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของเทศบาล กับทางด้านของทีมนายอำเภอพระประแดงครับสองหน่วยงานเนี่ยคือแบบนี้ครับ คือมันมีการแจ้งนะครับจากชาวบ้านว่าทางเทศบาลเนี่ยได้มีการพยายามที่จะปิดพื้นที่เพื่อปรับปรุงศาลหลักเมืองพระประแดงครับ แต่ชาวบ้านเนี่ย ก็ไม่เห็นด้วย คือคนเห็นด้วยมีไหมมีครับ แต่คนที่ไม่เห็นด้วยก็บอกว่าก็จะซ่อมแซมก็ซ่อมไปสิทำไมต้องมาทำกำแพงกั้นเอาไว้ด้วย แล้วพอทำกำแพงกั้นไว้แบบนี้การเข้าการออกมันไม่น่าจะใช่นะ มันผิดกฎหมายหรือเปล่า ก็เลยแจ้งไปที่อำเภอครับ เพราะมีการตรวจสอบว่าพื้นที่แห่งนี้อำเภอดูแลโดยตรง แต่พอแจ้งไปแล้วอำเภอมาถึงครับ กลายเป็นเรื่องครับ ก็คือวิทย์จะวางมวยกันแบบนี้แหละครับ ทางด้านของนายอำเภอก็นำเอาคณะกำนันและผู้ใหญ่บ้าน ตรวจพื้นที่ศาลหลักเมืองพระประแดงครับ แล้วก็ได้นำแผ่นป้ายขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นหนังสือชี้แจงจากธนารักษ์สมุทรปราการครับ คือถ้าตามหลักการนะคุณผู้ชมครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเนี่ยตั้งอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุ ใช้ประโยชน์ในราชการกรมการปกครอง ก็คือพื้นที่ของที่ว่าการอำเภอพระประแดงครับ โดยมีการแนบท้ายแสดงแผนที่ตั้งอย่างชัดเจน แต่ครับถึงแม้จะมีการชี้แจงว่าเทศบาลเนี่ยเขาบอกว่ามันใช่เหรอผมดูแลมาเป็น10 ปีแล้ว หลังจากที่มีชาวบ้านมาร้องเรียนว่าพอมีการกั้นกำแพงแบบนี้มันเดินทางเข้าออกไม่ได้แม่แบบนี้ไม่พอใจจริงๆนะครับก็เลยทำให้ทางอำเภอเนี่ยได้มาพูดคุยครับแต่ก็มีเจ้าหน้าที่เทศบาลและชาวบ้านอีกกลุ่มหนึ่งมาโห่ร้องขับไล่คณะของนายอำเภอบอกว่ามาทำไมพื้นที่ตรงนี้เทศบาลเขาดูแลอยู่ไปลองฟังบางช่วงบางตอนอีกสักครั้งหนึ่งครับ
รอให้เสร็จก่อนได้ไหม ได้เดี๋ยวเราได้มาดูอีกที การปรับปรุงอ่ะมันส่งคนพระประแดงอยู่แล้ว แล้วกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ดูแลอยู่ด้วย ไม่ได้แค่มาเสร็จโอเคไม่เป็นไร
ถ้าเล่าในมุมชาวบ้านก็ง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมครับถ้าตามหลักการและเหตุผลตามกฎหมายเนี่ยพื้นที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้มันอยู่ในพื้นที่ของอำเภอดูแลแต่ที่ผ่านมาเป็น10 ปี เทศบาลเป็นผู้เข้ามาดูแล
ครับ
มันก็เลยกลายเป็นว่าย้อนแย้งอ่ะนิดนึงนะฮะแล้วชาวบ้านก็เลยกลายเป็นแบ่งออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเห็นใจครับก็คือเทศบาลเขาดูแลมาก่อนแล้วอำเภอมายุ่งทำไมแต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าแต่อยู่ๆมากั้นกำแพงแบบนี้ชาวบ้านอย่างดิฉันเองหลายต่อหลายคนหลายครัวเรือนก็มีปัญหาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้ให้หน่วยเหนือ <laughs> ที่มันเหนือกว่านี้เข้าไปเคลียร์ไปจัดการก็แล้วกันนะครับแต่ไหนพูดถึงกันแล้วครับคุณผู้ชมครับจริงๆแล้วศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพระประแดงเนี่ยมีประวัติความเป็นมานะคือก่อนหน้านี้เขาบอกว่ามันมีพิธีการยกองค์พระพิฆเนศประทับเสาหลักเมืองครับจังหวะนั้นเนี่ยที่เกิดขึ้นมากว่า200 ปีที่แล้วเนี่ยมีจระเข้5ตัวครับตามความเชื่อนะฮะชาวบ้านบอกว่า ว่ายทวนแม่น้ำเจ้าพระยามากัน5ตัวพอมาถึงตรงจุดที่ทำพิธียกองค์พระพิฆเนศขึ้นมาเนี่ยจระเข้5ตัวสิ้นใจครับตายคาที่ เขาก็เลยทำการตัดศีรษะจระเข้มา โอ้โหมาเนี่ยคือมาถวายอ่ะก็เลยกลายเป็นตำนานสืบเนื่องจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ
ก็เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องเล่า
เรื่องเล่านะฮะ
อ่ะก็วุ่นวายไปหนึ่งที่แล้ว
ครับ
ลอตเตอรี่พลัสนกพลัสก็ได้ไลน์ก็ดี ซื้อง่ายทุกช่องทาง